สวัสดีค่ะ พบกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Riviera จอมเทียน แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโซนจอมเทียนค่ะ วันนี้นะคะ นกก็จะพาทุกๆท่านเนี่ยมาชมห้องของโครงการกันค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ลูกค้าของเราหลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่สามารถมาดูห้องได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นกจะพาทุกๆคนไปดูห้อง เรียกได้ว่าเสมือนลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาดูเองเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆในทีมของนกเนี่ยก็จะพาไปดูโครงการของ The Riviera Monaco แล้วก็ The Riviera Ocean Drive กันด้วยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราเริ่มที่โครงการนี้ก่อนนะคะ ตามนกไปดูด้านในกันได้เลยค่ะเชิญค่ะ โอ้โห แล้ววันนี้นะคะ ท้องฟ้าเป็นใจมากๆค่ะ วิวทะเลด้านหลังสวยสุดๆเลยค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดหมดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยมาว่ายน้ำที่ชั้นนี้นะคะ ฟินสุดๆแน่นอนค่ะ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งสระในสี่สระของเรานะคะ สวย อยากพาทุกๆคนมาว่ายจริง ๆ เลยละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนกจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูห้องที่อยู่ติดกับส่วนกลางกันดีกว่า ห้องนี้จะเป็นยังไงตามไปดูเลยค่ะ มีจากุซซี่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องมาแช่กันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ อีกแค่ไม่กี่ก้าวนะคะ ก็จะถึงห้องแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าติดกับส่วนกลางเลยสำหรับห้องนี้นะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้ค่ะ ว้าว ห้องนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยจะได้วิวทะเลเรียกว่าสวยงามมากๆค่ะ เต็มเต็มตาเลย ห้องนี้นะคะจะเป็นหนึ่งห้องนอนค่ะ เรียกได้ว่าเราให้เป็น fully fitted นั่นหมายความว่าครัวนะคะ คุณลูกค้าจะได้แบบนี้เลยค่ะ มีพื้นที่ทำครัวเนี่ยค่อนข้างเพียงพอนะคะแล้วการดีไซน์ของเราสวยงามมาก อีกส่วนหนึ่งค่ะที่ลูกค้าจะได้เหมือนกันก็คือห้องน้ำค่ะตามมาดูเลย ห้องน้ำนะคะค่อนข้างมีพื้นที่กว้างแล้วก็นี่ค่ะ กระจกเต็มบานนะคะ มีลายมีไฟด้านหลังถูกใจคุณลูกค้าที่เป็นผู้หญิงแน่นอนค่ะ ถ้าเดินมาอีกนิดนึงนะคะ จะมาเจอกับส่วนของ walk-in closet ตู้เสื้อผ้านี้นะคะ เราให้มีทุกๆห้องค่ะ จะมีการฝังไฟด้านในด้วยนะคะ เวลาหาเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็จะสะดวกนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็น shower นะคะ มีให้ในทุกๆห้องเลยค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นส่วนของห้องนอน พื้นที่ในห้องนี้นะคะ ค่อนข้างกว้างเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญสำคัญมากๆก็คือวิวค่ะ วิวที่ลูกค้าได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นวิวหลักร้อยล้านเลยล่ะค่ะ เรียกว่าตื่นมาก็เจอทะเลสวยๆ ก่อนนอนก็จะเป็นวิวทะเลที่สวยเช่นกันค่ะ ลองไปดู ในส่วนของระเบียงกันนิดนึง สำหรับระเบียงห้องนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างด้วย นี่ค่ะเราก็ลมดีแบบนี้ในทุกๆวันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่เป็นหนึ่งห้องนอนและเป็นแค่หนึ่งห้องเท่านั้นที่นกโชว์นะคะ ยังมีอีกหลาย ๆ ห้องเลย เดี๋ยวตามนกไปดูกันดีกว่าค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ ก็คงจะถูกใจลูกค้าที่ชอบความกระทัดรัดค่ะ เพราะว่าห้องนี้นะคะไซส์เนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักมากๆค่ะ และที่สำคัญเราให้เฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะ ห้องนี้นี่ค่ะ เป็นชุด built-in นะคะ แล้วก็มีฟูกให้ด้วย รวมถึงทางด้านนี้ค่ะ built-in ตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นเนี่ย เรามีให้สำหรับห้องนี้ด้วยละค่ะ นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูหนึ่งห้องนอนทางฝั่งของ City View กันบ้าง ว่าจะสวยงามขนาดไหนตามมากันเลยค่ะ มาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ นี่แค่ห้องที่ 3 เองค่ะ ตอนนี้นะคะนกก็อยู่ในห้องของที่เราเรียกว่าฝั่ง City View เราจะได้เป็นวิวภูเขาและนอกจากนี้นะคะ นู่นค่ะ คือสวนสาธารณะของทางจอมเทียนนะคะ เรียกได้ว่าวิวเนี่ยก็ไม่แพ้ทางฝั่งทะเลเลย อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ย ห้องเนี้ยได้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของตกแต่งครบทุกอย่างกล้อง pan ตรงไหนเจออะไร ได้ตามนั้นเลยค่ะ นกไม่เอาออกเลยสักชิ้น ห้องนอนก็ดีไซน์สวยมากค่ะ ลงตัวหรูหรามากๆ นี่คือ City View นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราให้เนี่ยจุกๆกันเลยค่ะ ตามมาดูในส่วนของห้องน้ำ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องน้ำนะคะที่ ได้เหมือนกันในทุกๆห้องเนี่ย แต่เราก็เพิ่มของตกแต่งนะคะ เข้ามาให้ห้องนี้ดูมีเสน่ห์มากขึ้นด้วย เรียกได้ว่าวิวก็สวย ในห้องก็สวย ครบแบบนี้ต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดู 2 ห้องนอนกันต่อเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามนกมาเลยค่ะ ข้อดีของโครงการนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เรามี Pocket Garden แบบนี้ละค่ะ โหเรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยไม่ติดห้องของใครด้วย เข้ามาด้านในดูกันหน่อย โอ้โห เข้ามาในห้องนะคะ วิวทะเลอีกแล้วค่ะ ห้องนี้สวยมากๆ ที่สำคัญนะคะ 2 ห้องนอนอันนี้เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 69 ตารางเมตรค่ะ เรียกได้ว่าใหญ่มากๆ มีระเบียงนะคะ เชื่อมต่อกันตรงด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ living area ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆด้วย สำหรับห้องนอนฝั่งนี้เราลองมาดูกัน นี่ค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ทั้ง2ห้องเลย รวมถึง walk-in closet ทางด้านนี้ด้วย อันนี้จะเป็นคุณภาพเดียวกันนะคะ ทั้งตัวตึกเลย นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับมาดูวิวทะเลสวยจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะคะเลิศบอกเลยห้องนี้ ห้องฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมีขนาดแล้วก็รูปแบบ layout เนี่ยเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่เลยค่ะ เราลองมาดูแบบเร็วๆแล้วกันนะคะ ห้องน้ำนะคะ walk-in closet ทางด้านนี้เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของห้องครัว ถ้าเป็น2ห้องนอนนะคะ สิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเตาอบค่ะ ในขณะที่1ห้องนอนเนี่ยจะได้เป็นไมโครเวฟ เหนื่อยกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อกันอีกนะคะ กับอาคารพาณิชย์2ชั้นแล้วก็4ชั้นค่ะ ไปค่ะ แวะมาซื้อกาแฟกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ไม่ให้นั่งในร้านนะคะจำเป็นจะต้องซื้อกลับบ้านค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดินไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหาโอกาสจิบกาแฟด้วยนิดนึงละกันค่ะ ตอนนี้นะคะนกอยู่ที่ด้านหน้าของcommercial unit นะคะ เป็นแบบ 2 ชั้นค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันนะคะว่า commercial unit ของที่นี่เนี่ยเราให้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็หน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ ห้องนี้เลย และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในตัวตึกของอาคารพาณิชย์ 2 ชั้นกันแล้วนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนอกจากจะทำธุรกิจได้แล้วเนี่ยยังสามารถใช้ส่วนกลางภายในตัวตึกของโครงการได้ด้วยค่ะสระว่ายน้ำฟิตเนสหรือว่าจะเป็น steam ซาวน่าต่างๆเนี่ยใช้ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ เราลองตามมาดูห้องน้ำกันดีกว่า อันนี้นะคะมี 2 ชั้นห้องน้ำก็มี 2 ห้องเหมือนกันค่ะ และอันนี้คือห้องน้ำชั้นล่างค่ะ เห็นไหมเอ่ยคุณภาพเดียวกันกับบนตึกเลย คือสวยงามเหมือนกันเป๊ะ เราลองไปดูชั้นบนกันบ้างดีกว่าค่ะ ขึ้นบันไดค่ะ ออกกำลังกายกันนิดนึง ไปค่ะ และนี่ก็คือชั้น 2 นะคะของอาคารพาณิชย์ละค่ะ ด้วยเนื้อที่ประมาณ 82 ตารางเมตรนะคะทำให้ตึกอาคารพาณิชย์นี่นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยละค่ะ เราลองมาดูทางส่วนของด้านหลังกันนะคะ ประตูตรงนี้ค่ะ พอเปิดออกไปแล้วเนี่ยจะไปเจอกับโถงทางเดินนะคะ ที่จะนำทุกๆคนเนี่ยไปเจอกับส่วนกลางของอาคารพาณิชย์นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยก็จะยังมีทางเชื่อมไปสู่คอนโดของเราเป็นตึกทางด้านหลังนี้ด้วยล่ะค่ะ โอเคค่ะ ต่อจากนี้เดี๋ยวไปดูเป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นกันค่ะ ตามนกมาเลย ไป และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็คืออาคาร Commercial Unit แบบ 4 ชั้นค่ะ เดี๋ยวตามนกไปดูด้านในกันเลยค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ จะเห็นว่าชั้น1เนี่ยค่ะโล่งมากๆนะคะ แล้วก็เพดานสูงมากๆเลยค่ะสำหรับอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นนี้นะคะ เราก็จะมีเนื้อที่ให้ประมาณ 182 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ซื้อ Commercial Unit อันนี้นะคะ 4 ชั้นเนี่ยจะได้ที่ดินไปด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ นกลองพาเดินมาดูชั้นลอยแล้วกันนะคะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ มาถึงชั้นลอยกันแล้วนะคะ มีอีกส่วนหนึ่งค่ะที่นกอยากจะให้ทุกๆคนดู นั่นก็คือความปลอดภัยของโครงการเรานะคะ บันไดหนีไฟนั่นเองค่ะ ทางบันไดหนีไฟนี้นะคะ เราจะเชื่อมกับทุกๆชั้นเลยค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ชั้นไหนเนี่ยก็สามารถใช้บันไดหนีไฟตรงนี้นะคะ เดินลงมาจนสู่ชั้นล่างสุดได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ Commercial Unit 4 ชั้นค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยจะทำเป็น Home Office หรือว่าสำนักงาน ก็เรียกได้ว่าเหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะนกก็พาทุกๆท่านเนี่ยไปชมห้องของโครงการ The Riviera จอมเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆท่านอื่นเนี่ยก็จะพาไปชมโครงการอื่นในเครือของเราเช่นกันสำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการสอบถามในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ติดต่อมาได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ เบอร์โทรแล้วก็ Official Line ของเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ